สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำกิจกรรมในเกม เป็นกิจกรรมจำกัดเวลารายสัปดาห์ ชื่อว่า ขุมทรัพย์บุปผา ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ขุมทรัพย์บุปผา เขาจะให้เราเราเล่นได้สัปดาห์ละสิบครั้ง โดยแบ่งเป็น ครึ่งแรกกับครึ่งหลังอ่ะก็คือช่วงช่วงรีรีอ่ารีเซิร์ฟใหม่ๆของสัปดาห์นะ ก็จะลงได้ห้าครั้ง แล้วพอถึงวันศุกร์ปุ๊บก็จะให้ลงได้อีกห้าครั้ง เป็นกิจกรรมที่ ต้องมีห้าคนถึงจะทำได้ครับ ดังนั้นเราต้อง ตั้งทีมขึ้นมาก่อน เดี๋ยวผมตั้งทีมก่อน เดี๋ยวตั้งค่าเป้าหมายด้วย กิจกรรม รายสัปดาห์ ขุมทรัพย์บุปผา นี่ อันนี้ นี่ โอเค เขาจะให้ทำได้ทุกวันนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่เคยทำนะ ช่วง สิบสามถึงยี่สิบสอง นี่ ทีนี้ ผมก็ เขาจะแจ้งจำนวนเข้าร่วมให้เพียงพอ เดี๋ยวประกาศนะครับ ประกาศต้องหาคนมาเข้าร่วมอีกสามคนให้มันเต็ม เห็นไหมครับว่ามันจะมี มันจะมีดอกบุปผาขึ้น ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า ทีมอื่น อ่า ทีมอื่นเขาถึงก่อนน่ะ แล้วเขาไปกดที่บุปผาก่อนเราห้าคน มันจะหายไปนะครับ ดอกไอ้ดอกไม้ตรงนี้มันจะหายไป เราต้องวิ่งหาใหม่ นี่เราก็ตะ แล้วก็วิ่งครับ พอเราครบห้าคนปุ๊บ เราก็รีบวิ่งไปที่บุปผาตรงนี้ ให้ ให้ไว ห้าคน ไปถึงมันจะเป็น จะเป็นดอกไม้ อ่า ดอกไม้ลางลางๆอยู่กลางสนามเลย แล้วก็เราก็เข้าไปกดครับ กดครบทุกคน อ่า แล้วมันจะมีตำแหน่ง มันจะมีตำแหน่งของธาตุต่างๆให้เราไปยืน ซึ่งหนึ่งคนต้องยืนแค่หนึ่งธาตุ หนึ่งคนยืนยืนได้หนึ่งธาตุ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่เข้าไปใกล้เนี่ย ธาตุนั้นๆจะไม่สว่าง เราต้องวิ่งสำรวจใกล้ๆครับ วิ่งสำรวจให้ใกล้ๆ พอ ธาตุมันสว่างหมดปุ๊บ เราก็สามารถ ไปยืนคนละหนึ่งธาตุครับ เนี่ยกด F กด F เปิดกลไกแล้วหนึ่งคนนะครับ เนี่ย เปิดกลไกครบห้าคนจะมีดอกไม้ ห้า อา เนี่ยเราก็ดูละ เนี่ยอย่างเงี้ยภูผากับวายุไม่สว่าง อ่า ภูผา ภูผาสว่างละ ผมไปยืนภูผาปั๊บ คราวนี้วายุ เหลือวายุต้องหา ต้องให้เพื่อนไปยืนวายุ แต่ว่าเมื่อสักครู่เดิน เดินแล้ว ผมยังไม่เจอวายุ ดังนั้นเพื่อนต้องเดินกว้างหน่อย รัศมีก็จะประมาณวงเนี่ยครับ วงในมินิแมปนี่แหละ ไม่ ไม่ ไม่กว้างมาก เพื่อนอีกคนนึงต้องหาวายุให้เจอ หาเจอไหม ถ้าเขาหาไม่เจอผมต้องช่วยหา อ่า อ่า เจอแล้ว เจอแล้ว นู่นนู่นวายุ โอเค เนี่ยครับ แล้วก็กดปุ๊บ แล้วก็ได้ของรางวัล เปิด บางครั้งก็จะเป็นบอสนะครับ บางครั้งก็จะเป็นบอสออกมา เอาล่ะ ทีนี้มันจะมีบุปผา เดี๋ยวเราลองย้าย channel ดูนะครับ ลองย้าย channel ดู อาจจะเจอ นี่ อาจจะนะ อาจจะเจอ โอเค เจออยู่ที่หนึ่ง อ่า วิ่งไปครับ ไม่ไกล กิจกรรมนี้มันจะได้รูนครับ เราจะได้รูนเยอะ เอาละมา เหลืออีกคนนึง โอเค วายุนี่น่าจะต้องวิ่งหาเองเนี่ย เดี๋ยวผมดูกัน ผมจะลองวิ่งหาวายุดู นี่ละมั้ง อ่า อ่า ใช่ ก็กิจกรรมประมาณนี้นะครับ ก็คือแต่มันจะทำได้ห้ารอบไง ใครทำเสร็จเขาก็ออกนะครับ ใครยังทำไม่เสร็จก็อยู่ต่อ แล้วก็ต้องมีปาร์ตี้ห้าคน หลักๆก็จะเป็นรูน ถ้าจะเจอ ถ้าเจอบอสก็ตีบอสด้วยครับ ก็จะได้ของด้วย งั้นก็หวังว่าจะลองเล่นดูนะครับ อันนี้เล่นทุก <laughs> เล่นตลอดมันก็จะได้รูนมากขึ้น ก็เป็นผลดีกับตัวเราเองนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ